คน
เออ
วันนี้อยู่ในช่องน้องกันเพราะว่าเราเล่นแบบนี้ไปถึงข้างบนแล้วเนี่ยเพราะว่าไอ้กล้องยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย
ไหน
อุ้ยเสียงเพลงก็มาตั้งไฟ เอ้ยเว้ยเว้ยอะไร ปุ่มสีเลือด นี่หมายความว่าปุ่ม ฮ่าฮ่า แว่ปุ่มอะไร นี่เป็นมือตบ ไปดู เอา ไปตกใช้โลบะ เฮ้ยมันคือแบบ ท่านผู้ชมควยบ้าควยถ้าเป็นชมบาบอคอหลาคังออกไปจากที่เออพี่พี่ผิด หรอนี่ ก็จะเดินมาถึง ตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเราตกไปนี่ต้องเดินมาใหม่รู้ไหมครับท่านผู้ชม ปกติเราก็กระโดดตัวย้วยเป็นแต่กันก็ไม่แต่ก็ไม่น่าบอกเฉียวจ้า โอ้โหนี่เลย อืม นี่มันพวก พวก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  วี วี อ่ะ มันคือว่าวันนี้ น่าจะไม่ได้ไปถึงข้างบนยอดสุดแน่นี่ทางเดียว ทางนี้ วายสเพนยา ซิบดีซิบดา แล้วก็กระเด้งไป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 กระเด้ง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 มา อะไรอ๋อ และก็คือประตูมิตินี่เอง ประตูมิติ โอ้ ทำมาชม คือ ก็อยากมาเล่นแบบหนึ่งไหม
แป๊บนึง
เราจะไม่เล่นแบบหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม
ได้เลยได้เลย
แบบ
มัน save ยังไงวะ
บอกท่านผู้ชมได้ยินไหมกล้องดูอะไรอ่ะ พ่อถ่ายคลิปอยู่
เอาเหรอ ขอโทษที
เสียงมาเฉียวไปเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงกำลังกันนะ
อ่าไปเล่นด่านไหนไปเลยเพื่อน
ท่านผู้ชมเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงกันนะนั่นแหละเสียงเสียงพ่อนั่นกันที่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ๆเสียงน้องกันนั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ชอบ เอาแล้วกันโดนแบน ซิกแซก
ทำไมถึงโดนแบนล่ะ
เออเออเด้เด้
อ้าวทำไมไม่มีเสียงวะ
ถ้าพูด ไอ้นั้นก็จะมาไหม ซิซาซิซาซา เออนั่นเนี่ย เขากันเห็นแดกคูล่านั้นแล้วก็อยากกินรอบหนึ่ง
อ้าวหนูยังอยู่ด่านนั้นอยู่เลยอ่ะ
โอ้
เนี่ย
โอ้อาหารเข้าได้แล้ว แล้วคนนี้ใครอ่ะ คนนี้เขา พ่อคนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะ แล้วคะคนนี้เขาชื่อว่าอะไร คนเนี้ย
ชื่อต้นข้าว
ต้องข้าวเหรอ
อืมเป็นเพื่อนหนูเหรอ
ไม่ใช่นะมันดูเหมือนพี่เฟีย
อ๋อเขาชื่อต้นข้าว
ไอ้ไอ้กล้องมาแล้วไอ้กล้อง
แป๊บนึง
ห้า ก็กลายเป็น หนึ่งดีครับ ว่างมีแต่อะไรก็ไม่รู้ ยัดอะไรเข้าไปบ้างอะ
ทำไมปวดเยี่ยววะ
สอง ใช่ไหม
ฮะ
สองใช่ไหม
ใช่
สอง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  ชี้ อะไรก็ทำได้
ทำไมไม่บันทึกเสียงมาด้วยวะ เอ้า
นั่นท่านผู้ชมแบบฟังสีชมพูนั่นก็สีชมพูนั่นก็สีนั่นก็สีแดงนั่นก็คือสีฟ้า ศูนย์ ใช่ไหม
เข้าห้องน้ำก่อนนะทุกคน
ศูนย์ใครก็ศูนย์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  อะไรก็ศูนย์หมดแหละ อืม เจ็ดห้าสี่สี่ สี่ห้าสี่ห้า
การหนูเล่นสบู่เหรอหนูเอาสบู่ไปใส่ในชักโครกเหรอ
หรือไม่ไม่
แล้วทำไมฉี่พ่อเป็นฟองขนาดนี้วะ
เอ็ม แปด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  เก้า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  สิบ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  ยินยินนะยินยินยนเดิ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 น ผู้ชม ผู้ชม ผู้ชมดูนี่นะ ไม่ได้กดไรไอ้บ้าเอ้ย ถ้าแบตถ้าแบตโทรศัพท์พ่อมันก็หมดมันก็จะโทรหาพี่เฟียซ้ำก่อนนะครับท่านผู้ชม เราจะโทรหาพี่เฟียเร็วๆเร็วๆเร็วๆโทรหาพี่เฟีย ถ้าถ้าถ้ายายพี่เฟีย ยายพี่เฟีย เขารับหมายความว่าพี่เฟียไม่อยู่ เดี๋ยวไม่อยู่ เอ็ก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  เซนเซ ใครรู้จักเซนเซไม่เซนเซ เออ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะ ลองเข้าใหม่ออก ซิคซิส ซีซี คิดว่าจะเป็นของใช่ไหมกดปุ้ง อ่า มายินยินจน ฟ้าสลี มันก็ ที่ เรา ที่มากมายอาจจะพูดโยมัน ระบบครับไม่เอาสโค ขอระวังนะ ห้าเท่าไหร่อะพ่อ
ห้าห้าห้า
ห้า แล้วพี่เขาจะจะเลือกระบบ hard ทำไม ใช่ไหมพ่อ
ใช่
เพื่อเขาจะเลือกระบบ hard ทำไม เขาจะจะท่วมขายขายเบคอนแล้วล่ะ
ห้า
ห้า
ห้าสิบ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 เอ้ย
สิบ
สิบเอ็ด
เย้ สิบเอ็ดสิบสองฉันโตกว่านาย
สี่สี่สิบห้า
อะไร สี่สิบห้านี่ไง สี่สิบห้า เออมีคนโคตรล่าง เดี๋ยวก็ดูก่อนนะว่า โห โห มีคนมีคนหนึ่งสามสิบ แล้วเราไว้นั่งเมื่อไหร่มันจะเต้นเสร็จ พ่อพ่อ
เจ็ดเจ็ดสี่เก้าสิบแปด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 
แปด แปด พ่อพ่อสามารถกดท่าเต้นได้ด้วยนะ สามารถกดท่าเต้นได้ด้วย สามารถกดท่าเต้นได้ด้วย เกียร์
สี่แปด
สี่
แปด
แปด เพื่อมันจะเลือกระบบหาทำไม โอเค
เฮ้ย เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง อืม ถ้าไม่มีใครตาย เราก็ต้องได้ไปถึงนอกโลก มีคนหนึ่ง คนหนึ่งมากใช่ไหม คนหนึ่งมากใช่ไหม
หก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 
หก
สามสาม
สาม ได้ไงอ่ะพ่อ เพราะ
สามคูณหนึ่งก็เป็นสามไง สามหนึ่งสามสามสองหกเนี่ย เดี๋ยวคุณครูก็สอนเองแหละ
แอม
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง แต่ว่าไอเบคอนน่าจะเริ่มตายแล้วล่ะดูดิเห็นไหม กันทีมหน้าตลก
เฮ้ย
อะไร
พื้นที่
อะไรนะ
เจ็ด เจ็ด เจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสองเจ็ดเจ็ดสี่เก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าหกสิบสามโอ้ยกดไม่ทัน
ไปเลยไหนไหนมันก็ไม่ท่วมมาถึง เท้าเรา
เราต้องชนะมันดิ หาราก
อะไรนะอะไรนะ
หกหกสามสิบหกไป
สามสิบ
ผิดเหรอ สิบแปด
มีคนหนึ่ง มีมีสามคนที่เอาเลขก็ว่าก็ใบนั่นน่าจะไม่ตาย
เอาแล้วเอาแล้ว มุมนี้คือมุมอะไร มุมเฉียบคม อันอันกลางอันกลาง โอ้โหผิด สวยแล้ว
เพราะว่าปืนที่เออช่วยข้าด้วย
มุมเฉียบคมคือมุมอะไรวะ
มูตดอ่าช่วยข้าด้วย ฮ่ามีแค่หัว อะไรอ่ะ
สิบสองสิบสอง
สอง
เดี๋ยวขึ้นมา
หู ดีนะที่ขึ้นทัน นี่พิมพ์ลูกหัวกระโดด หัวกระโดด
เอา เอ่ม สิบ ยี่สิบสามสิบ หนึ่งร้อยมั้งโอ้โหแม่งตายเลย เท่าไหร่อ่ะ
เก้าสิบแปด
ห้าสิบ ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเยือนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร
เขาเต้นท่านั้นใช่ไหม
ยังเป็นเธอคนเดิมที่มา ไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉัน
เออดูท่าเต้นดูพ่อดิ
แม้เข้าใจว่าต้องท้อ
เออพ่อลองทำ เออ อ๋อ อ๋อด้วย เอิม
อันไหน
แอปเปิล
อันไหน
อืมสีฟ้า โรอด้วย
จับมือที่นั้น เธอ ความความเดียวดาย
ศู นย์
เรานั้นเคยมี
รอด้วย
เธอเป็นแค่ที่ปาก
ก็ว่า กันก็ว่าสองคนนั้นน่าจะตายอ่ะใช่ไหมพ่อ
ใช่
ดูดิ ดูมันนะ ฮะ สอง ก็ว่าไม่ใช่สองคนหรอกก็ว่าหนึ่งคนตาย ก็ว่าหนึ่งคนตาย ใช่ไหมพ่อ
ใช่
น่ะ แค่หัวมันแล้วอ่ะ เอ็ม
สิบสอง
สิบ มันกันมันกันดี
เอาพ่อบอกสิบสอง
ก็บอกว่าสิบ
ไม่ฟังพ่อเลย
ก็ฟังอยู่แต่ก็ไม่รู้ เมื่อกี้ก็รีบ อันนี้ไอ้น้ำว้าไป เออกี่
สิบเก้า
สิบเก้า มันก็จะเอาเอาพ่อขึ้นไปข้างบนสูงได้ยังไง
ก็แน่นอนพ่อมันเท่อะ
พอค่อยมาก็อยากตบตูด
ห้า ว่าไงพวกเด็กกาก
พ่อ
ว่า
แต่กันกันว่าอีกคนนึงว่าจะกากไอ้แชมพูอ่ะ ใช่ไหม
อืม
ก็ว่าไอ้แชมพูน่าจะกากกว่า คนสูงแต่แชมพูนี่ ก็ว่าไอ้แชมพูน่าจะตายก่อนดูดิ
เก้า
เก้า เอ้าออกเก้ากันเลย ใช่ไหม
ใช่
พ่อพ่อก็ว่าไอ้แชมพูน่าจะตายอ่ะเห็นไหม ก็ว่าไอ้แชมพูน่าจะตาย ไม่ใช่แชมพูสองสองคูณสองเลย นั่นไงก็ว่าแล้วไอ้แชมพูน่าจะใกล้ตายอ่ะ ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
เอาลืมลืม โอ้ยลืม
ศูนย์ก็หมดเลยเห็นไหมศูนย์ก็หมดเลย ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า เฮ้ยมันอยู่ที่สามหรอ แล้วคนเออแล้วก็อยู่ที่อันดับสองเหรอ
ไปอันดับสอง
ไอ้เพื่อนไง ไอ้ไอ้พ่อไงพ่ออ่ะพ่ออยู่อันดับสองก่อน เอาเอามาเอามา
ฉันมีดวงตาบอก
เอาสอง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 
ไว้ ความจริงที่เธอเคยที่ เราไปในความจริงที่มันไม่มีทาง
ก็ว่าสักพักเราจะ เราจะต่อไปถึงบล็อกโลก
ความรักที่เราต้องเจ็บไปสักสิบแปดสิบแปดสิบแปด
เอ้ยกี่อะ สิบ
ที่ลบเลือน
แปด
รักจริงเป็นอย่างไร
ให้ต่อว่าเลย เยอะเยอะ โอ้
เฮ้ยสิบหกเฮ้ยสิบสี่ โอ้ยเกือบไม่ทัน
ก็ เอ้ยแล้วก็
ความรัก ใช้น้ำตา
เอิม
ห้า โอ้ยงี้พ่อก็ชนะอ่ะเดี๋ยววะเฮ้ยไอ้นี่มันตามพ่อมาแล้ว ฉันไม่ยอมมีเด็กผู้หญิงคนเนี้ย
ใครอ่ะ
ฉันไม่ยอมให้แกตาม
เขาเขาพูดว่าอีเหรอ
เฮ้ยเออไอเด็กผู้น้องผู้หญิงคนเนี้ย
เอิมอี
สิบแปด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 
แปด มัน มันมาถึงเท่าพ่อเลย มีคนนึงเก้าเหรอเก้าเหรอ นั่นก็ว่าไอ้นั่นน่าจะตุเย่ เอิม เอิม ลบสี่กลายเป็นหนึ่ง เฮ้ยหนึ่งหนึ่ง
ตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ ตอบคนแรกเลย
กันตอบเหมือนกัน
ศูนย์
สูง นี่แหละก็ก็ดูแต่ที่แรกแล้วไม่ต้องสูง เอ๊ะทำไมมันมีลบห้ากับลบ ลบสามด้วยอ่ะ
ไม่แน่ใจ
อุ้ยมันขึ้นมาถึงแล้วกันแล้ว เอ็ม
สิบสี่สิบสี่
มันก็ขึ้นมาแต่มันก็รู้แต่ทีแรกแล้ว เอ็ม
เฮ้ย หนึ่งเกือบตอบไม่ทัน
เออมันก็มันมันก็จะตุยแล้ว
จะตุยได้ยังไงอ่ะ
มัน มันก็ตอบผิด
เดี๋ยวบอกแล้วกดให้ทันละกัน หกสิบหกหกสิบหก หกสิบหก
อะไรก็มันก็ตุยแล้ว
เอาตุยไปแล้วเหรอ เดี๋ยวพ่อกับเด็กผู้หญิงคนนี้เหรอ
ใช่ ว่าไม่ใช่อ่ะ
รอบตัวเลขที่ใกล้สุดสิบแปดจุดสี่สิบแปดเออถูกเฉย
แต่คิดว่าสิบสี่นะ
เขากดเขาเขียนกดมั่วนะเมื่อกี้ เอออีกอันเดียวชนะแล้ว หก เด็กคนนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน จะบอกว่าเจ็ด คำตอบคืออะไรอ่ะ
แปดมั้ง
เย้
โดนนะเด็กคนนี้พ่อ คนที่ชนะก็คือ
เย่เย่ว่าไงจ้าสาว สวัสดี
เอ้า
เอา ออกเฉยฉันจะคุยกับเธอสักหน่อย
เอาใครเอาแล้ว แล้ว
อะไรอ่ะ
แล้วทำไมน้องเขาถึงระดับสามอ่ะ
ก็แต่มันกากไง เอาไปแบบไหน
เอ็ม
แบบไหน
ระดับ hard
หาแต่ปะล่ะมาเลย
นี่
คำเหล่านี้ไป ฟ้าจะไม่ส่งมา
อุสอุชอุชอุ ช
ให้เธอมีใจ
มันก็สีเหลืองแล้ว
บอกอ้าวทำไมมันมาง่ายอ่ะทำไมมันอยู่โหดง่ายอ่ะ โห ง่ายมาก ขึ้นที่หนึ่งเลยดีครับเงี้ย
ขอโทษทีแล้วก็ตอบผิด
เจ้าทีนี้
ก็ตอบผิด
หนูตอบอะไร
ก็ตอบอืมหก ขอโทษทีพีเมื่อกี้กันรีบไปหน่อย
ต้องให้คอยบอกไหมเนี่ย
กล้องกล้องให้เคยแต่ไม่ได้บอกก็ได้นะ
จบกันแค่นี้ สิบหกสิบหก
เอิม
มีแต่ฟ้า ที่มองมาเห็นน้ำตา จากนี้ไปตกกับฟ้าเธอได้ส่งมา ให้เธอมีใจ บอกกับใจเธอ มาสี่ นี้เรื่องราวที่ดีร้อยลืมมันไป อย่าจำได้ไหม
เอาแล้วเสื้อของพ่อหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
เขา เขาเสื้อนั่นอะตรงนั้นอะเสื้อของพ่อหายไปไหน
สามที่สามเฮ้ยยี่สิบสามพูดผิด
ยี่สิบสาม
ตอบไม่ทันทันไหม
พ่อทำไมพ่อใส่ชุดอะ
อ้าวพ่อขึ้นที่หนึ่งเหรอเออพ่อได้มาโชว์ตรงนี้เหรอโคตรเท่เลยอ่ะอ่ะน้องกันที่สามเหรอ
เออ
ได้โชว์ทั้งคู่เลย
เออ
ได้โชว์ทั้งคู่เลยหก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 
เอิม พ่อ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  กินกินด่าพ่อก็เหม็นกันนะ อืม
สิบสี่ เอาเพลงไปไหนวะ
โยโย่นี่เสียงเด็กวัดแข็งแรงแบบจะเป็นเด็กวัด นี่ก็มีกันโตไอ้น้อง มีคนสิบสาม
สี่สิบสี่
เออ
ตามมาตามมาสิบสี่เร็ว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 
เมื่อวานคือกดมั่วก็ชนะเฉยเลย
ใช่เหรอ
เมื่อวานอ่ะเมื่อวานใช่
เล่นคนเดียวนะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่
ได้เหรอวะ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก
ตอนตอนนั้นเรากดเลขถูกตอนตอนนี้กันกดมั่ว
สิบแปดสิบแปด
บีดาชิสุ อืม เท่าไหร่
ไหน โอ้สิบแปดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สอง
ก็ว่าน่าจะ ก็สวยนะ เอานะอืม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 
ห้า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 
งั้นกดแล้วเออ เดี๋ยวบอกไปโชว์เต้นรำมาส่งก่อน อืม
เก้า
เก้า สัตว์ ยังไม่มีใครตายเหรอ
เอา
อะไรอ่ะ
สิบสี่สิบสี่
พ่อ พ่อไอไอเหลืองคนนึงอ่ะพ่อคนนั้นเขาก็จะเท่าพ่อเลยนะ
ใช่เหรอ
ไอไอไอตัวนั้นอ่ะ
อ๋อมาเหอะไม่กลัวหรอก
คนนั้นอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว สองสองสอง
เอ้ยสองโอ้โหกดผิด โหพ่อรีบจนมันก็กดผิด อ่ะ
จะรีบไปไหนล่ะ
ทั้งนั้นอันนี้ ตอนนี้
พอแค่นี้เนาะ พอแค่นี้ไหม
โอเค
ไป
เอาไปชม บายบายแล้วครับ ท่านผู้ชมไปกันแล้ว ท่านผู้ชมบายบาย